โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็มิวสิกวิดีโอเนาะ
อ่ะ Gingham Check นะ
กิ ง มันกิงแฮมหรือกิงกัมกันแน่
กิงแฮมนะกิงแฮมนะ
เหรอแต่เราว่ากิงกัมนะ
ไม่ถ้าถ้าฟังจากภาษาเลยมันจะเป็นกิงแฮมไปเลยนะ
กิงแฮมแต่ แต่แต่แต่พอไปญี่ปุ่นก็จะเป็นกิงกัม
อืม โอเค อ่ะเดี๋ยวดูเลยแล้วกันเนาะสามสองหนึ่ง
อืม อาจจะไปเรามาดูกัน
ใต้ทะเล สมบัติลับวันพีซ
<laughs> ไปหาวันพีซเหรอ
เป็น Little Mermaid เนี่ยน้องแชม
ไม่แต่แต่พูดตามตรงว่าพอเปิดมาอย่างนี้นี่คือ ถ้าถ้าใครที่เคยดูฝั่ง
โอ
เอเค
้
บี มาก่อนอะคือจะแตกต่างกันแบบหลุดโลกเลยนะ
อ่า
เออเพราะฝั่งนู้นนะเปิดมามันจะเป็นอารมณ์เหมือนเรื่องราวอะไรอะเออมี
สาม
เขาเรียกอะไร
เออเครื่องอะไรอ่ะ
สัตว์ประหลาดถล่มเมืองอะไรงั้น
เป็นสามเรื่องราว
อันนี้เป็นใต้น้ำนี่นี่
เออใช่ใช่มันมันจะเป็นเรื่องราวแบบรวมๆกันอะไรอย่างงี้
มันว่า
เอ๊ะสามหรือสี่วะ
คืออะไรอ่ะ
สามสามสามมีสาม
เอ้ยสี่
อือฮึ น้องแพท
อ่า
อ๋อเป็น
ถ้าพูดชื่อน้องไม่ถูกจะเป็นยังไง
เฮ้ย เรารู้จักทุกคน รักทุกคน
<laughs>
ท่อนตำนาน นานา ชอบท่อนนี้สุดเลยนะ
เอ๊ะยังไงสิ
<laughs>
นายนายยังไงสิ
มันแปลกดีอ่ะ แชมแชม เฮ้ย ใครวะ อันนี้เป็น Easter egg อ๋อ
<laughs>
แต่ละอย่างมันเป็น Easter egg ของไอ้นี่ จังเก้น เพราะไข่หวานใส่เป็นกรวยไงตอนจังเก้นจำได้ปะ
ใช
คนอื่น่ก็น่าจะเดี๋ยวลองต้องดู Easter egg อีกที โอเค อ่าฮะ
กระต่ายกระต่ายนี่เราว่าไม่น่าจะ Easter egg ของใครหรือเปล่าอันนี้
เหมือนกับว่าเขาสุ่มเปิดกล่องอะไรประมาณนี้ปะ
ก็น่าจะสุ่มๆกันมาเออเออสุ่มเปิดกล่องอะไรอย่างงี้
อืม ยังไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ ดูไปก่อน
อืมจริงๆจะบอกว่า เอ็มวี
แต่น่ารัก
เนี้ยมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะตั้งแต่ฝั่ง เอ เค บี แล้ว
โอเค
ฝั่งนี้ก็เป็นแบบแอม
นานาออกน้อยแต่ ออกมาสวยทุกช็อต
นี่นาย <laughs> นายพูดไม่เกรงใจคนจะมาดูคลิปนายเลยนะ
เอ้า นานาสวยจริง แชมป์ก็สวยอ่ะ ไต้หวันก็สวยฮะ
เอานายทำไมนายอย่างเงี้ย
ขอให้คำนี้นายมาเห็น
โอเค
เออเราขอให้คำนี้นายมาเห็น
นี่ไง เห็นไหม พี่กี้ก็กินกล้วยไง แบบตอนจังเก้นกล้วยไง กอไก่อ่ะ งั้นเดี๋ยวของนานาก็ต้องเป็นแกะของแชมพู เอ้ย ของ เอ้ย ของแชมพูเป็นแกะของนานาต้องเป็นหมอดิ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ดีครับดีคนนี้ดีครับดี <laughs> ไม่บอกชื่อแล้วกันเดี๋ยวเราโดน
อืม แชมแชม
<laughs> บอกชื่อแล้วกัน
โอ้โห แชมเป็นยาวกว่าเขาหน่อย น่ารัก อืม เฮ้ย อันนี้มันหน้ากาก
แต่แต่จริงๆอยากจะบอกว่าเรื่องการแต่งหน้าน้องใน เอ็ม วี นี่ถือว่าดีมากนะ
อืม
เรารู้สึกว่าสวย
มัน
ไม่เขาเรียกไงอ่ะมันมันไม่เยอะไปหรือน้อยไปอะไรอย่างเงี้ยเออเราเราว่ามันโอเคนะ
อืม แล้วก็ท่าเต้นเขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งอะไรอย่างงี้กันด้วยเนาะ อื นิ้ว นิดนึง
อืม
อืม เออ ไม่มีน่ะ
ดีครับดีนาย <laughs> นายนายเจาะจงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราโดนหรอกไม่ดีไม่ดี
โอ้ย นี่นี่ออกเยอะ นี่นี่เป็นตัวดำเนินเรื่อง แชมป์ก็ออกเยอะนะ
อันอันนี้คือหาสมบัติวันพีซเหรอ
น่าจะอยู่
แบบเดินหาของไม่เจอสักทีอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ว่าหาของได้แล้วแต่มันยังไม่ใช่อันที่ต้องการปะ
เออใช่ใช่อะไรอย่างนั้นนะ
ก็ต้องอันสุดท้ายอ่ะ
ยอมส้มต่อหรือยัง
จะได้รู้ว่าเขาหาอะไรกันแน่
เอ้ย
ปลาหมึกเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> อ๋อไม่ใช่เหรอ เราเห็นปลาหมึกที่หลายตัวแล้วเรา
เฮ้ย
โอ้
ก็นึกว่า
ส้ม
แต่ธีมสีนี่บาร์บี้เลยนะ
ใช่ทีมสีชมพูสดใส
นายส้มเกเรอ่ะส้มเปิดอ่ะ ฮัลโหล
โอ้น้องแพทสูงมากอ่ะยิงอยู่กับแองเจิลนี่
สูงจริงเออ ไม่แต่แต่เอาจริงนะเรารู้สึกว่าพอแองเจิลเป็น
นี่หมอเห็นไหมหมอ
พอแองเจิลอะเป็นเซนปุ๊บอะแล้วคนที่ยืนอยู่หลังแองเจิลทุกคนอะสูงหมดเลยนะ
อืม
คือมันจะอารมณ์เหมือนวงพี่มากเลยอะ <laughs> เพราะของวงพี่อะ
เห็นไหมหมอ
center ก็ตัวตีตัวตัวเล็กกว่าอันนี้หมดเลย
หมอหมอนานา จริงๆก็ก็มาดู
อันนี้อันนี้นานาได้ยาวเหมือนกันนะเราอะ
ก็มาดูย้อนได้นะ
ก็ค่อยๆมาดูย้อนพวก
ว่าแบบ
Easter egg ก็ได้นะเอออะไรพวกนี้ได้ดูได้
ว่าแบบ Easter egg เออ นี่ไงเนี่ยเนี่ยที่เขาตามหาก็คือ
วันพีซเหรอ
วันพีซ
<laughs> วันพีซ
หาเพชร น่ารัก มันก็อยู่ในนี้อ๋ออ๋อต้องต้องรวบรวมดราก้อนบอลมา
เอากลายเป็นดราก้อนบอลไปซะแล้ว
มาเปิดสมบัติลับวันพีซสิ่งนั้นก็คือ คืออะไร
เรานึกว่าจะหาเป็นแบบอ่าอะไรนะกุญแจมาต่ออะไรอย่างงี้สิ
ก็อันนี้ไงก็เป็นกุญแจเวทมนต์ไง
อ๋อห้าดอกเลยเหรอห้าคนเลยนะเมื่อกี้
สรุปมันคือ
มันคือกล่อง
สร้อย
มันคือ
สร้อยกิง Gingham Check
อ่าฮะ
โอเค ก็จบหรือว่ามีต่อมีเป็นคนๆไหมไม่มีไม่มีเป็นคนๆหรอ
ก็จบแล้วจบแล้วไม่มีไม่มีไม่มีใช่ไม่มีคนคน
โอเค อ่าโอเคมันมีแค่นี้เนาะ
อ่าฮะ
ตึ๊บลายตารางสีฟ้าสีขาว
ฟ้าขาว
โอเคอ่ะนาย ใครจะพูดก่อน
เอาเอาเรื่องอะไรก่อนเดี๋ยวถามงี้เดี๋ยว
ก็อย่าพูดอะไรอ่ะ <laughs> ดูดูจบแล้วความรู้สึกความรู้สึก
<laughs> ความรู้สึกอ่ะ สำหรับเรานะ
หรือจะให้คะแนนก่อน
คือเราคิดว่า สี เอ็ม วี กับตัวชุดมันตัดกันไปหน่อย
อืมฮึ
คือด้วยความที่ชุดมันเป็นขาวน้ำเงินขาวฟ้าอะไรประมาณเนี้ยแต่สี
อืมฮึ
เอ็ม วี เป็นชมพูล้วนไปเลย
อ๋อสีสีบาร์บี้ อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสีเกินกันมันก็จะเกินเปล่า
<laughs> อืมไม่รู้ดิ
แต่ว่ามันตัดเกินไปเงี้ยเหรอ
เออมันมันดูยังไงไม่รู้เหมือนกันนะสำหรับเราอ่ะ
อืมฮึ อืมเออ
มันมันดูตัดกันไปอันนี้หน่อย
พอนายพูดอย่างนี้เราก็มีความรู้สึกว่าเออมันก็ เราหาจุดเชื่อมโยงที่ว่าทำไมเขาถึงเลือกมาเป็นใต้ทะเลนี่ไม่ค่อยได้ว่าว่าทำไม Gingham Check ต้องเป็นใต้ทะเลใช่ไหม
ใช่คือคือถ้าเลือกมาเป็นใต้ทะเลแล้วด้วยความที่ชุดมันเป็นสีน้ำเงินขาวเนี่ยเรายังพอจะเข้าใจอยู่หรอกนะแต่ว่าฉากที่ออกมามันดันเป็นชมพูล้วนหมดเลยไง
เป็นทะเลเงี้ยเหรออืม อืมฮึ
เราก็เลยรู้สึกว่ามันก็ดูตัดตัดนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยหรือหรือหรือมีใครคิดว่ามันเป็นฉากอื่นไหมที่ไม่ไม่ใช่ใต้ทะเลอย่างงี้ป่ะ
อืม อ๋อ ไม่รู้อ่ะอันนี้มันอันเนี้ยมันมันคือเป็นในเรื่องใต้ทะเลแน่นอนเลยแต่เราหาจุดเชื่อมโยงว่าทำไมถึงมีไอเดียว่าทำเป็นใต้ทะเลนี้ยัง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 คิดไม่ออก
ใช่คือ อันอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือมันมันไม่ได้บอก
อืม
story มาไง
อืม
ว่าทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนั้น
ก็คือเหมือนกับว่าน้องๆเป็นเป็นเงือกน้อยใต้ทะเลอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นนะนะ
หรือเปล่า อันอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ายังไง
แล้วก็หาสมบัติกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าอ่ะใส่ Easter egg อะไรอย่างนี้ก็โอเคในส่วนนี้อยู่
อ่าเป็น Easter egg ก็โอเค
นะ
นะในด้านนี้
แล้วก็ในส่วนของซี
ตลกเฉย
จี ก็ มันก็
มัน
<laughs> ก็ถ่าย
ไม่ไม่คือคือด้วยความที่อารมณ์อยากให้เป็นใต้ทะเลอะนะเออ
มันก็ต้อง blue screen ใช่ไหม
มันก็ต้องประมาณนั้นแหละเอาเอาจริง
แต่แล้วว่าอย่างน้อยเราก็ยังดีที่ว่าที่เขาไม่ทำเป็น ซี จี ล้วนเขาก็มีแบบทำเป็น
เออเออใช่ใช่
เออเอาเอาเป็นฉากโฟมอะไรบ้างอะ
เออเออมีนะ
อ่ะมันก็ยังโอเค
มันก็โอเคอยู่นะอย่างไอ้พวกไอ้ตอนที่เป็นอะไรนะลูกโป่งอะไรนะปะที่เขาเรียกอะไรฟองอะไรนะ
อืม อ่าแล้วก็แบบพวกไอ้ถ้ำอะไรเงี้ย
เอออันอันนั้นเรามันก็ดูดีนะ
ถ้าเกิดเป็น ซีจีล้วนเราก็รู้สึกว่ามันจะแบบ
น่าจะลอยหน้าดูอะ <laughs> เราคิดว่ามันน่าจะลอยลอยหน้าดูอะ
ทุนอันนี้ไปหน่อยด้วยแต่ถ้าแบบอันนี้ก็เคยเออคืออย่างน้อยก็ลงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออถือว่าโอเคนะ
อันนี้ก็คือประมาณนี้แต่ว่าในส่วนของ เนื้อหามิวสิกวิดีโอนี่ก็ <laughs> กว่าจะเข้าใจก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันเนาะ
อืมแต่จริงๆพูดตามตรงก็
ว่าแบบทำอะไรเพราะช่วงแรก
ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะด้วยความที่แต่ละคนมันก็เป็นคือมันยัด Easter egg เข้ามาแทนไงมันไม่ได้มาเป็นเนื้อเรื่องว่า
ๆเออ
เอ่ออารมณ์แบบว่าต้องหาของชิ้นนั้นชิ้นนี้เพื่อมาเปิดไอ้กล่องสมบัติตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่เรารู้สึกว่ากว่าที่เราจะเข้าใจว่าน้องหาของกันอ่ะก็เกินเกินครึ่งเพลงแล้วอะช่วงแรกเราก็นึกว่ามาเล่นกันเฉยๆเหมือนไซโยนาระอะไรใช่ไหมนะมันก็แบบเออมันก็ทำให้แบบค่อนข้างจะ
อ่าอ่าใช่อะไรอย่างนั้น
confuse งงๆหน่อยแต่ก็นะ
ใช่แล้วด้วยความที่ตอนแรกแต่ละคนคือมาเป็นอันนี้ไงแบบอารมณ์เหมือนชุดจังเก้นอะไรพวกนี้ใช่ป่ะคือตอนแรกอะเรานึกว่าสื่อไปทางนั้นนะ
อืม อืม ไม่
ไม่ไม่ได้ถึงอันนี้เลย
ก่อนก่อนที่เราจะเห็นไข่หวานอ่ะเราไม่รู้เลยว่า เรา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 ไม่รู้เลยว่าแบบเขามีตัวเอกจังเก้นแต่พอเราเห็นไข่ไข่หวานใช่ไหมอยู่ใต้ทะเลแล้วมันมี
อ่า เอ่ออะไรนะกลวยอะไรสักอย่างเลยใช่ไหมเออ
เออไอ้กฎจราจรเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมัน contrast มากทำให้เรา
ใช่ใช่เอาจริงคือ
ถึง ถึง ถึงค่อยมาคิดตอนนั้นว่าแบบอ๋อ
คือ
ทำไมใส่กลวยอ๋อใส่
คือ
Easter egg แล้วเราแต่ว่าคนก่อนหน้านั้นก็คือพลาดไปแล้วต้องไปดูย้อน
ไม่แต่แต่คือพูดตามตรงเออมันมัน contrast จริงนะพอพอนายพูดถึงอะเราว่ามัน contrast มากเลยนะในด้านที่ว่า
อืม อืม ใช่ มันก็เลยทำให้เราเห็น
เอา Easter egg มาใส่ปุ๊บแต่กลายเป็นว่าเนื้อหามันไม่ได้เกี่ยวกับตรงที่ว่าต้องหาของมาไอไอไข่ไอไอ้
อ่า เราก็เลย
อันเนี้ยกล่องนี้อะไรเงี้ย
เราเราก็เลยเพิ่งมา get ว่าแบบเออเขาใส่ตัวเองแต่แบบคนก่อนหน้านั้นที่ใส่มาเราก็คือก็พลาดไปละก็ต้องรอดูคนนั้นก็มารอดูนานารอดูอะไรอย่างนี้ไป
เออ คือ คือก็พอเข้าใจอยู่แล้วนะที่ว่าใส่ Easter egg มาเพราะว่าเพลงเนี้ยมันได้มาจากงาน อ่าจังเก้นไงถูกไหมก็เลยใส่ชุดใส่อะไรนี้มาอะไรอย่างเงี้ยแหละใช่แต่กว่าจะ
อืม ใช่ แต่กว่าจะ get อะ
get นะเอาจริงๆตอนแรกดูก็ยังงงอยู่คืออะไร
กับเนื้อเรื่องด้วยกว่าจะ get มันก็นานอยู่
เออ
อ่ะต่อไปก็คือ ในส่วนของเอาเนื้อเพลงแล้วกันถ้าเป็นเนื้อเพลงเราค่อนข้างชอบนะเพราะว่าแบบ
ชอบใช่เนื้อเพลงถือว่าดี
ตั้งแต่ที่เปิดมา เนี่ยเราจะมีท่อนหนึ่งไอ้ ไอ้ท่อนของนานา เห็นเห็นเดินเดินเห็นจักรยานแล้วข้างหน้ามันมีอุ้ยอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าท่อนนี้แบบเฮ้ยมันค่อนข้าง
<laughs>
catchy ติดหูไป TikTok ได้อะไรอย่างงี้อยู่อ่ะชอบเออชอบที่เขาแบบเนี่ยอันนี้เราก็
เออ
เลือกให้นานาตรงคำนี้คือถ้าเปิดในคิดดูว่าถ้าเกิดเป็นแองเจิลพูดอุ้ยเมื่อกี้มันมันไม่ได้นะหรือว่าเป็นแชมพูเงี้ยมันไม่ได้นะมันต้องเป็นนานาที่แบบพูดเนี้ยเราก็ค่อนข้างชอบ
ถ้าถามเนื้อเพลงเราโอเคเนื้อเพลงถือว่าโอเคนี่นี่ถือว่าโอเคนะ
อืม แล้วก็ไอ้ส่วนของท่อนฮุกที่ร้อง Gingham Check อะไรอย่างนี้เราก็ติดหูอยู่นะเราขับรถไปแล้วก็ Gingham Check อยู่ตั้งแต่ที่เห็น first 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 performance ละก็ค่อนข้างโอเคในส่วนของเนื้อเพลง
อืม เนื้อเพลงถือว่าดีอันอันนี้ถือว่าดีไม่ไม่มีอะไรติ
อ่าในส่วนของชุดก็คือก็ เขาก็เป็นธีมสีฟ้าขาวก็ตามเนื้อเพลงอะไรอย่างนี้ไปเนาะ
อืมชุดนี่เราไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็คิดว่าน่าจะเอามาจากเนื้อเพลงนั่นแหละ
อืมใช่เพราะชุดมันมีฟ้าขาวฟ้าขาวใช่ไหมก็ทำเป็นธีมสีฟ้าขาวอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ที่เป็นสีฟ้าขาวใช่ ก็เลยใช่ใช่ก็เลย
ก็ น่ารักดีแล้ว center ก็ดูออกว่าก็มีหมวกมีอะไรอย่างงี้
แต่แต่ตอนแรกก็ไม่ไม่ตอนตอนแรกอะที่เราคิดว่าพอตีมันออกมาเป็นฟ้าขาวอะตอนแรกเอ็ม
อืม
วี เราก็นึกว่าจะเป็นออกแนวนั้นด้วยนะกลายเป็นว่าเอ็ม
ใช่ เรานึกว่าจะ
วี คนละสีเลย
เรานึกว่าจะทำขนมกันแล้วก็เป็นสีฟ้าขาวโต๊ะฟ้าขาวอะไรอย่างงี้เบเกอรี่ประมาณนี้ป่ะ
เออใช่ใช่เราเรานึกว่าแบบเป็นโทนเป็นโทนฟ้าขาวอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบสดใสธีมเดียวเข้ากับ
อืม อ่าฮะ
ทางชุดอะไรอย่างงี้เออแต่พอออกมาจริงก็เออก็ถือว่า
ประมาณนั้น
contrast ได้คนละทางดีเหมือนกัน
ไม่ตอนเราเห็นสีธีมชุดเรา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 แบบนึกก่อนเลยนะผ้าปูโต๊ะแล้วมันก็ต้องเป็น
อ๋อ
เป็นอาหารเป็นทำขนมอะไรกันปิกนิกอะไรเงี้ยคือเรานึกนึกถึงผ้าปูโต๊ะก่อนเลย
เออ
ดีนะแม่งไม่บอกแกเชื่อมโยง
ใช่ไหม แต่แบบพอเป็นอย่างนี้เราก็โอ้ก็ก็นะ
ก็ มันก็โอเคก็โอเคไม่ไม่ได้ถึงว่าเลวร้ายอะไรนะเอาจริงชุดชุดถือว่าสวยด้วยอันนี้ยอมรับว่าชุดอะสวยจริง
มันก็โอเค เออ อืม อ๋อแล้วก็
แต่แค่ตอนที่เห็นชุดก่อนอะเข้าใจไหมคือด้วยความที่เห็นชุดก่อนไงเราไม่เห็น
เออ
เอ็ม วี อะ
เราคิด เอ บี ไปอีกแบบหนึ่ง
แล้วยิ่งพูดตรงๆเลยนะถ้าใครได้เห็น เอ็ม วี วงพี่อะมันจะไม่คิดอย่างนี้เลย
อันนั้นก็คือมันไม่มันมัน
เอ็ม วีวงพี่นะอันนั้นแบบ สามหรือสี่เรื่องราวไม่รู้อะอยู่ในนั้นอะ
สี่สี่สี่
เป็นรุ่นพี่ไงเป็นรุ่นพี่ไง
ตั้งแต่เปิด ก็เปิดตัวมาเป็นอ่าอยู่โรงพักอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอยู่ๆไปอะไรนะไปเจอก็อดซิลล่า สัตว์ประหลาดอะถ้าจำไม่ผิดอะเออยิงกันอะไรก็คือแบบตีมาคนละแนวเลยนะแล้วก็เป็นเอ่อ
อืม
เหมือนเป็นสองสองฝั่งของโรงเรียนใช่ไหมที่เป็นแบ่งคนละทีมอะ
เป็นเป็นแก๊งมอไซค์เป็น
เออ
อ่า
แก๊งมอไซค์กับแก๊งเออนั่นอะ
ตำรวจกับโจรเป็น
เออช่างมันเถอะ <laughs> รุ่นพี่
ไอ้นะ
คือคือคิดดูว่า
อ่ะแต่อันเนี้ย
เป็นไค
ของของรุ่น
มันไม่
จูแล้วก็เป็นไอ้นะโรงพยาบาลผีสิง
พี่อ่ะก็เป็นคนละอย่างเลยเว้ยแล้วพอมาดู เออแล้วพอมาดูของรุ่นน้องเงี้ยพอพอมาดูฝั่งเราอย่างเงี้ยมันก็จะแบบตอนแรกก็คิดว่า
ก็ช่างมัน
เออ เอ็ม วี อ่ะมันไม่เหมือนรุ่นพี่แน่นอนแหละมันอาจจะ adapt ต่างออกไปเลยแต่
อ่าฮะ อ่าฮะ
พอเห็นชุดอะเราตอนแรกเราก็นึกว่าเอ้ยชุดก็มาสีนี้แหละอาจจะแบบดูโลกสดใสอะไรสักหน่อยให้มันอันนี้ไปเลยคือเปลี่ยนไปเลยได้แหละเราไม่มีปัญหาหรอกเอ็ม
อันอันนี้มันก็สดใสนะแต่แบบว่าเราก็แค่งงว่าทำไมเป็นทะเลอะไรเงี้ยนะ
วี อะนะ <laughs> แค่นั้นแหละใช่
แล้วก็เออแล้วก็พอ พอเราเริ่ม get ว่าจะหาของกันอะเราก็แบบมีความคาดหวังว่าตอนเปิดกล่องมามันต้องสุดยอดมันต้อง
เออตอนตอน
มันต้องมีอะไรที่แบบเอ้ยเอาอันนี้มาใส่ในกล่องนี้แต่ว่าพอเป็นสร้อยเราก็รู้สึกว่าอ๋ออ๋อเหรอ
เออ
อ๋อโอเคสร้อยอะไรเงี้ย
มันมันมีความแบบ
เออมันต้องมีความแบบ
เอาพูดตรงๆคืออึ้งเหมือนกันนะไม่ไม่คิดว่าจะเป็นของ <laughs> เออใช่เราเรานึกว่าจะเป็นแบบ
มันก็แบบ อ๋อเหรออย่างเงี้ยเราก็เปิดมาแล้วมันจะต้องเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยใส่อันนี้เข้ามาว่ะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็
เออใส่อะไรเข้ามา นั่นแหละพอกลายเป็นอย่างนี้แบบ
จบแบบอ๋อโอเค
อ๋อ
โอเค
โอเคในในนี้มีอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออคือตอนแรกเราจริงๆนะเราก็คาดหวังนะว่าเปิดมาเป็นแบบ
อืม เปิดมาเป็นแบบทองเป็นสมบัติเรายังโอเคกว่านี้
<laughs> อะไรอย่างงี้
เปิดมาเป็นสร้อยแบบอืม
อืม
หรือไม่เปิดมาเป็นอะไรดีที่แบบมีความหมายทางจิตใจกับ member เป็นเป็นรูป
เออเออใช่ตอนตอนแรกอะเราเรานึกว่าจะเป็นอะไรแบบนั้นไงเออแต่พอเปิดออกมาปุ๊บแบบกลายเป็นสร้อยก็แบบอืม
อะไรประมาณนี้ใช่ไหม โอเค
โอเค
แล้วแบบสร้อยมันก็ไม่ได้ดูว่า
<laughs> มันก็ไม่ได้มันไม่ได้เป็นรูปเป็นอะไรด้วยมันแค่เป็นลายตารางใช่ไหมล่ะเหมือนชุดอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
แบบ เออเหมือนกับเป็นของที่ถ้าเกิด
เออ
ทำหายก็ซื้อใหม่ได้ไหม <laughs> อะไร
<laughs> ใช่อะไรอย่างนั้นอะ
มันไม่ได้แบบเป็นวันพีซอะไรขนาดนั้นหรือเป็นขนมอะไรอย่างงี้
คือพอเห็น นั่นแหละพอเห็นตอนแรกแล้วก็อ๋อ
โอเคแล้วก็เออในส่วนของ center เนาะแองเจิลก็จริงๆ
มันคือรวมๆกันหลายๆเกมอยู่ในเกมเดียว
ก็ใส่ ใส่หมวกเงี้ยก็ทำให้ดูโดดเด่นนะ
ใช่ใช่
นายสามารถอุโน่แบบออนไลน์ได้
คือ basic อะถ้าเกิดว่าคิดคิด
ใช่
คิดอะไรไม่ออกให้ center เด่นไงก็ใส่หมวกใส่อะไรไปครอบหัวซึ่งอันนี้ก็โอเค
เออจริงมันมันเป็นมันเป็นพ็อปที่ง่ายที่สุดแล้วนะในด้านที่ว่าใส่หมวกไปเลยจะได้รู้ว่าคนนี้แหละเออ
เหมือนไอ้นั้นป่ะ
แล้ว
center อะไรอย่างเงี้ย
แล้วปัญหาของ
ตอนนี้อุโน่มี stack แบบ stack ใส่กันได้นะ
เอ็ม วี เนี้ยก็คือเรื่องส่วนสูงน่ะใช่ไหมเพราะว่าน้องแองเจิลน่ะยืนกลางแล้วก็ตัวเล็กตัวน้อยแต่เขาข้างๆอะสูงหมดเลย
อ่า ไม่แน่เขาอาจจะ
แต่ว่าใน
นี่ไง
ในมิวสิกวิดีโอเราว่าใช้มุมกล้องค่อนข้างดีนะดูไม่ค่อยแตกต่างขนาดนั้น
ดีดีดีใช่ไม่แต่เราว่าเขาอาจจะได้นี่ inspiration จาก เอ เค บีเลยเพราะวงพี่ก็อย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
center อะตัวเล็ก <laughs> แล้วที่เหลือน่ะโอ้โหสูงแบบ
อ่า เพราะว่าเพราะว่าคลิปไอ้ first first performance อะเราเรามีความรู้สึกว่าแบบโอเคถ้าถ่ายมุมตรงๆเข้าไปอะ
เออ
แล้วมันค่อนข้างเห็นว่าสองคนสูงและแองเจิลใช่ไหม
ใช่มันมันจะเด่นชัดมากเลยนะมันมันชัดเลยว่าเห็นเลยว่าแบบ
เออ นั่นแหละแต่ว่า
แองเจิลอะคือแบบ
ในมิวสิ
ไม่
ตัวเล็กมาเลย
กวิดีโอเนี้ย
ต้องบอกว่าของวง
อะไรเงี้ย
เพราะว่าในมิวสิกวิดีโอเนี้ยมันกลบอันนี้ได้
พี่ตอนนั้น center เขาตัวเล็กอยู่แล้ว
ในมิวสิกวิดีโอเนี้ยมันค่อนข้างกลบจุดนี้ได้ว่าเขาถ่ายมุมค่อนข้างจะงัดขึ้นอะไรเงี้ยก็โอเคอยู่
ใช่ใช่ โอเคโอเคมุมกล้องถือว่าดีเลยนะอันอันนี้ยอมรับเลยว่าดีจริง
อืมนั่นแหละ
หลายๆอย่างเราโอเคนะ
หมายถึงไอ้ไอ้มุมกล้องตอนเต้นอะนะแต่ว่าแบบนั่นแหละก็เป็นมิวสิกวิดีโอที่เราก็เอ๊ะเอ๊ะอยู่หลายๆอย่าง
ใช่ใช่ ใช่ก็หลายๆอย่างก็ถือว่าเอ๊ะอยู่เหมือนกันเพราะเอาตามตรงอย่างที่นายก็บอกไปแหละว่ากว่าจะรู้ว่ามาหาของ
อือฮึ อืม นาน
ก็ปาไปเป็นครึ่งแล้ว
อืม
<laughs> เพิ่งมารู้เหมือนกันว่าอ๋อต้องหาสมบัติเหรออะไรอย่างเงี้ยคือ
เออ
คือก็จะไปด้วยความที่มาตอนแรกมันไม่ได้ปูเลยว่าให้ปูเหมือนปูให้เห็นว่าแบบแองเจิลจะต้องไปหาสมบัติหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ปูมาเลยนะมันเปิดมามันอันนี้เลยอะ
เออ ไม่มันมัน มันก็กูว่าแบบเออมีกล่องสมบัติแล้วก็มีไอ้
อืม
ที่มันเอามาเปิดแล้วเป็นภาพโฮโลแกรมเราก็งงอยู่
แต่คือด้วยความที่ตอนแรกอ่ะมันมันเขาเรียกไงดีอะคือมันไม่ได้บอกว่าแบบต้องเหมือนไปหาของเพื่อมาเปิดสมบัติอะไรอย่างเงี้ย
เออมันน่าจะมีเขาเขาน่าจะให้น้องแบบพยายามเปิดนิดนึงแล้วแบบเปิดไม่ได้แล้วแบบ
เออก็ค่อยไปหาไป
คือ เออถ้าถ้า <laughs> อธิบายให้ดีกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยนะ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เอออันอันนี้คือเปิดมาตอนแรกคือเหมือนกับว่าก็มีกล่องกล่องนึงแหละใช่ไหมอยู่ตรงนั้นน้องๆอยู่ครบแต่กลายเป็นว่าอยู่ๆก็แยกกันไปน้องแต่ละคนก็แบบกลุ่มนั้นอยู่นี้กลุ่มเออมันมันมันเหมือนไปเล่นใต้ทะเลกันมากกว่ามันมันไม่ได้เกี่ยวกับแบบการหาสมบัติตรงเนี้ย
เรางงเรางง อืม นะฮะ มันเหมือนไปเล่นนะกัน เออ คือถ้าเกิดว่าจะหาสมบัติอะทำเหมือน
จน
เจ็ดสิบเจ็ดดินแดนอ่ะอ่ะถือแผนที่มาหรือว่าเออแล้วก็แล้วก็ไปตามหาให้มันแบบดูออกว่าเนี่ยไปตามหาอะไรสักอย่างแต่นี้มัน
เออใช่ ใช่ เออ หรือก็อารมณ์อะไรอะไรสองห้าหกห้าป่ะใช่ไหมที่มีแผนที่มาให้อะเอออะไรอย่างเงี้ยอันอันเนี้ยมันจะจะพอเข้าใจว่าอ๋อเราไปหาสมบัตินะอะไรอย่างเงี้ย
มันดูเหมือนไม่ค่อย เออ อะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ อันอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเขาก็มีมั้งก็มีไอ้เครื่องนั้นที่มันคล้ายๆกับเป็นดราก้อนเรดาร์อะไรอย่างงี้แต่แต่แบบมันกว่าจะดูออกอะเนาะอย่างอย่างอย่างที่บอก
<laughs> เออใช่ใช่แต่เอาจริงกว่าจะดูอ๋อนี่กว่าจะรู้เรื่องนะตอนแรกก็ยังดูก็ยังงงๆว่า มันมันต้องการจะสื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาถึงสักกลางเรื่องก็เห็นแล้วอ๋อโอเคน้องมันจะต้องไปหาพวกอันเนี้ยสมบัติที่นี้มาเพื่อเปิดกล่องอะไรเอออันนี้ก็เลยเข้าใจ
อือฮึ อืม แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความ บาชูความน่ารักของน้องแต่ละคนนะก็โอเคนะถ้าแบบ
ยกนิ้วนะ
แชมพูต้องต้องท่าประมาณนี้แองเจิลประมาณนี้ของนานาประมาณนี้ของนีนี่ต้องเซ็กซี่หน่อยประมาณนี้อะไรเงี้ยเราก็ว่าเออชูชูได้
<laughs> ถือว่าให้นะ ใช่ ย ยอมรับนะว่า ยอมรับเลยนะว่าแต่ละคนคือพูดตามตรงอันเนี้ยขอชมทีม makeup นะ
อ่า
ว่าแต่งหน้าน้องได้ดีมาก
แล้วก็คนเลือกชุดด้วย
ใช่
ชุดชุดที่เป็นชุดมิวสิกวิดีโออ่ะก็ค่อนข้างโอเค
ก็ คือคือยอมรับเลยนะว่าแบบแต่งหน้าน้องได้ดีอ่ะในขั้นที่แบบว่าคือบางคนมันไม่ได้หน้าเข้มเกินไปหรืออะไรมันมันแบบพอดีอ่ะ
ไม่เราว่าที่มันดูดีเพราะว่าเขาใช้ฟิลเตอร์เยอะด้วยแหละมันเข้าข้างฟุ้งๆอ่ะมันก็เลยดูสวยทุกคนอะไรเงี้ยมีออร่าทุกคนเพราะแบบว่ามันค่อนข้าง
เราไม่รู้เหมือนกันนะ
คือมัน มันมันเหมือนมองผ่านฟิลเตอร์ใต้น้ำอีกทีหนึ่งอ่ะ
<laughs> อ๋อ
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันก็มันก็เลยเนียนใช่ไหม
เออ เออแต่แต่อันเนี้ยยอมรับเลยนะว่าเออ
แต่ว่าการแต่งตัวอะไรของน้องในอันนี้นี่ก็โอเคว่าแบบคนนี้ต้องเป็นงี้คนนี้ต้องเป็นงี้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ก็มีช็อตเด่นของแต่ละคนแต่ละคนไปเนาะ
แอร์ทำดีนะแอร์ทำดี
โอเค ก็คงประมาณนี้เออแล้วก็มิวสิกวิดีโอเออแล้วก็เพลงนี้กับมิวสิกวิดีโอเนี่ยเราก็ว่าก็ อืมถ้าเกิดบอกว่าจะชูความเป็นแองเจิลก็พอเข้าใจได้นะที่แบบเป็นนางเงือกหรือใต้น้ำอะไรเงี้ยใช่ไหมสมมติว่าแบบ
อ่าอ่า
อ่ะเอาน้องแองเจิลมาให้ผู้กำกับดูตัวเลย ถ้าเป็นน้องคนนี้จะทำมิวสิกวิดีโอยังไงแล้วทำเป็นอย่างนี้เราก็โอเคก็ได้อยู่นะเพราะแบบอย่างอย่างเจิลก็ใช่ไหมประมาณนี้มันก็แบบ
ผมก็ก็ใช่ใช่ผมก็ เออ ก็ประมาณนี้แหละ
เอองั้นงั้นก็ทำเป็น Fairy Tale แล้วกันอะไรเงี้ยใช่ไหม
โอเคโอเค เออใช่ใช่ถือถือว่าได้ถือว่าได้ถือว่าได้
มันก็ ก็ก็พอได้อยู่เออประมาณนี้แล้วกันเนาะ งั้นก็เดี๋ยว
ก็ไม่มีอะไรตินะเอาจริงก็ไม่มีอะไรตินะ
อ่ะให้คะแนนให้คะแนนมิวสิกวิดีโอ
ถ้าเราให้อะ
เต็มสิบ
เราให้แปดอะ
โอ้ไม่เยอะอะด่าคนเยอะเยอะ
ไม่คือคือที่ให้แปดอันนี้คือเรามองภาพรวมทั้งหมดไงแต่ที่เราหักไปก็อย่างที่บอกเลยคือ
อ๋อ มันอาจจะต้องดูสองครั้ง
การเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
มันอาจจะต้องดูสองครั้ง
ไม่ถ้าถ้าดูถ้าดูครั้งที่สองมันจะ get มากขึ้นไงแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบเราดูแค่รอบแรกแล้วมาเลยอย่างเงี้ย
ครั้งที่สองจะ get มากขึ้น อืม อ่าฮะ
ที่เราหักไปก็คือแบบการเล่าเรื่อง <laughs> อันนี้งงจริงเปิดมาปุ๊บไม่รู้อะไรเลย
งงรอบแรกเออ อ่ะ งั้นเราให้ประมาณ หกจุดห้าเจ็ดนี่แหละเพราะแบบมันมีข้อเสียที่ชัดเจน
กับ คือคือตีว่าของเราเลยนะที่หักสองคะแนนนะคือหนึ่งกับเปิดมาเนี่ยเราไม่รู้เรื่องกับสองคือสีที่มัน
อืม
contrast กันเฉยๆแค่นั้นแหละที่เหลือเราให้โอเคหมดเลย
อ่าฮะ เราให้ประมาณเจ็ดนี่แหละเพราะว่าแบบอ่ะให้แบบน้องชูความน่ารักของน้องได้แต่ในด้านอืมการเล่าเรื่องน่าจะต้องพัฒนา
อืมอาอาจจะต้องเปลี่ยนนะอะไรอย่างงี้
อืมอาจจะต้องแบบให้มันมีฉากที่แบบให้มัน get ง่ายกว่านี้นะ
เออเออใช่
ไม่แน่คนอื่นเขาอาจจะ get ก็ได้คนดูก็ลองคอมเมนต์ดูว่า
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
get ไหมตอนดูครั้งแรกนะ get เปล่า
<laughs> ใช่ใช่ขอขอแค่ดูครั้งแรกก่อนนะแค่ดูครั้งแรกนะถ้าดูหลายครั้งอ่ะมัน
อืม เออ
get อยู่แล้วแหละมันจะสื่อได้
โอเคประมาณนั้น
เออ
อ่ะเดี๋ยวพูดถึงน้องแองเจิลนิดหนึ่ง
ก็ยินดีด้วยนะอันอันนี้จริงๆต้องบอกยินดีด้วย
<laughs> ยินดีด้วย จริงๆอ่ะเรารู้เลยว่าแองเจิลจะต้องมีความแบบว่า ไม่มั่นใจแน่เลยว่าแบบเอ้ยได้เป็น center ทำดีแต่ละแต่แต่ว่าเนี่ยพอดูมิวสิกวิดีโอนี้ก็โอเคทำดีแล้วอืม
เอ้ยโอเคโอเคทำดีทำดีเลยทำดีเลย
พี่รู้ว่าเองจะต้องคิดว่าแบบแบบมีความอันนี้อยู่แต่ว่า
อ่า
ถ้าดูจากมิวสิกวิดีโอเนี้ยโอเคผ่าน
โอเคผ่านผ่านบอกเลยว่าดีบอกเลยว่าดี
แล้วก็ คือถึงมันจะเป็นซีเอ่อที่มาจาก จังเก้นใช่ไหม
จังเก้นอ่าจังเก้นใช่
แต่ว่า เออพี่ดีใจที่มันได้เป็นแองเจิลนั่นแหละแล้วก็โชคดีเลยที่เป็นแองเจิลถ้าแบบอืมนี่แหละ
ใช่
มันก็ทำให้ได้ทำอันนี้ออกมา เพราะว่าเจนก็ ทำได้ทำทำออกมาได้ดีกว่าที่คิดไว้อีก สุดยอดนะที่รู้ตั้งแต่อะ ตอนที่แบบ เพิ่งเข้าวงมาแรกๆเนาะแองเจิลตัวเล็กตัวน้อยใช่ไหม
อ่า
แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่วันนี้ได้เป็น center เพลงหลัก
ใช่ถือว่าได้เป็น center อันนี้แล้ว
ของสี่สิบแปดไทยเลยนะ ไม่ใช่ขอแค่ของฝั่งเหนือนะ แล้วก็ทำออกมาก็ได้มีเพลงที่เป็นของตัวเองแล้วก็ชูความเป็น
ใช่ เอกลักษณ์อะนะของตัวน้องอ่ะ
เอกลักษณ์ของแองเจิลอะ
เออ
ในอยู่ในเพลงนี้เต็มก็ถือว่า ดีโชคโชคดีที่เพลงนี้เป็นแองเจิลสำหรับพี่นะอืม
ใช่ ถือว่าดี
โอเค ประมาณนี้นะ โอเคยังไงแองเจิลก็มาดูแหละ
<laughs> ทำไมพูดแบบนั้น
<laughs> แบบน้องแบบชอบดู YouTube ไงเออ
อ่าเผื่อขึ้น feed อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
<laughs> หนักเลย
โอเคดีใจด้วยนะรักแองเจิลมากโอเคก็ยินดีแล้วก็วันนี้ก็คงมีมาแล้วเนาะอะไรให้ประมาณนี้
อืมไม่ไม่มีแล้วแหละเพราะเราถือว่าคอมเมนต์ไปหมดละ
ไม่มีแล้ว โอเคก็ตามนี้แล้วก็อย่าลืมไปทูช็อตไปอะไรกันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมเดี๋ยวฝากของ ซี จี เอ็ม อีกนะ
อ่าใช่ใช่
โอเค
ก็ ก่อนหน้านี้เลยนะก็งาน Two Shot นะฝั่ง
ฝั่งของ Gingham Check นี่แหละ
อ่าใช่ของ Gingham Check นะสิบ
มีทั้งแบบนั่งแบบยืน
สิบหกสิบเจ็ดเลือกกันดีๆด้วยนะบอกก่อนนะว่าเลือกวันกันดีๆด้วยไปดูวันกันด้วยนะ
เออ เออ
เออไม่ใช่เลือกผิดนี่เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ
อ่าฮะ
เออ
แล้วก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราติดตามของ ซี จี เอ็ม ต่อไปเนาะโอเควันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ่าใช่ ครับสวัสดีครับ